สวัสดีค่ะพบพี่ใบเตยนะคะในช่องน่ารัก Channel ค่ะ วันนี้นะคะที่เราจะมาทำกันในวันนี้เนี่ยคลิปในวันนี้นะคะ เราจะมาทำกิมจิค่ะแต่ว่าเป็นกิมจิต้นหอมนั่นเองนะคะ นี่เลยต้นหอมของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ที่เราต้องใช้เนี่ยอย่างแรกที่สำคัญก็คือต้นหอมนะคะ แล้วก็อย่างอื่นนะคะนี่มีแอปเปิลนะคะเพื่อเพิ่มความหวานเนาะแล้วก็อันนี้เป็นหัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็มีขิงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของเครื่องปรุงรสนั่นเองนะคะ นี่นะคะอย่างแรกคือพริกป่นเกาหลีนะคะ แล้วก็เกลืออันนี้เราใช้ผงปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็เพื่อให้อ่า อันนี้นะคะก็จะมีเป็นแป้งข้าวเหนียวด้วยนะ นี่นะคะมาเรามีเครื่องปั่นด้วยนะคะ เพื่อให้มันแบบว่า ละเอียดละเอียดเนาะจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งสับๆเอานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการหั่นแอปเปิลกันเลยนะคะ นี่นะหั่นแอปเปิลนะคะแล้วก็เอาแกนเขาออกก่อนนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะไปปั่นอยู่ดีนะคะ ต่อไปนะคะเราจะเอาแกนออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะเอาเข้าเครื่องปั่น โถเรานะคะเล็กเราก็จะทำการปั่นทีละอย่างนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำการปั่นแอปเปิลก่อนนะ ค่ะทุกคนเรามาทำการปั่นกันเลยเตรียมอุดหู เออ เหมือนอาหารเด็กเลย โอเคค่ะหลังจากที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอาใส่กระมังเอาเตรียมใส่ในกระมังผสมเรารอไว้เลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปจะเป็น หอมใหญ่นะ แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องผสมกันอยู่ดีเนาะ ต่อไปเป็นการหั่นขิงอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ โอเค เรียบร้อย เอาขิงใส่เข้าไป คราวนี้ก็จะทำการปั่น ค่ะ ตอนเราปิดฝาก่อนปิดฝานะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงเพื่อให้มันปั่นง่ายๆนะคะ โอเค ปั่นเลยนะ ว้าว เท่านี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยโห อันนี้แบบว่าละเอียดมาก นะ โอ้ <laughs> มันยังมีอันที่ยังไม่ละเอียดนะ โอเค เท่านี้นะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยกัน อ่า เคลียร์ด้วย ค่ะ เราก็ คนเขานะคะ อ่า ผสม ค่ะ เรามาเริ่มปรุงรสกันเลยนะคะ เราใส่ น้ำปลาลงไป อ่ะ อันนี้แล้วก็ กะตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้น้ำเชื่อมนะคะ อู้ โอเค ค่ะ เราจะใส่เกลือลงไปด้วยนะ เล็กน้อย นี่นะ แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวเราใส่พริกลงไปเลย พริกอันนี้ก็ ใส่ลงไป ปุ๊บปุ๊บ นะคะ แล้วก็ทำการคน ทุกอย่างให้เข้ากันให้เรียบร้อย เห็นไหม สีแดงเทือกเลย เพราะว่าพริกนั่นเอง ค่ะ เดี๋ยวเราพักส่วนที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยไว้ก่อนเนาะ เราต้องมาทำน้ำแป้งข้าวเหนียวก่อนนะ ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป ตักแป้งข้าวเหนียวนะคะ เราจะใส่ประมาณ สองช้อน หนึ่ง และ สอง หลังจากนั้นคนก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเปิดไฟนะขั้นตอนนี้ คนให้มันละลายก่อน แล้วเราค่อยเปิดทีหลังนะ อ่า ค่ะเราก็ เปิดไฟได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราเนี่ย เอ่อ คนจนละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคนให้แป้งเขานะคะ สุกนั่นเอง เดี๋ยวเรารอดูกัน คนไปเรื่อยๆนะ แบบ รอให้มันสุก ตอนนี้นะคะทุกคน แป้งของเราก็หนืดแบบหนืดหนืดนะคะ ตอนแรกเนี่ยมันจะเริ่มมีแบบวุ้นๆขาวๆใช่ไหมคะ ใสๆ พอสักพักหนึ่งคนไปอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะหนืดแบบนี้เลยค่ะทุกคน ว้าว ตุ้ง ค่ะ ตอนนี้เราก็รอให้เจ้า น้ำแป้งข้าวเหนียวที่เราทำหนืดๆเนี่ยให้มันเย็นก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยเอาไป ผสมกับเจ้า น้ำซอสของเรานะคะ ที่เราผสมไว้ตอนแรกและหลังจากนั้นค่อยเอาไปเอาต้นหอมไปคลุกนะคะ เป็นอันเสร็จเนาะ เดี๋ยวเรารออันนี้เย็นก่อน ตอนนี้นะคะ เจ้าแป้งของเรานะคะ ก็เย็นเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการตักนะคะ ใส่น้ำซอสที่เราทำเอาไว้เลยนะคะ ตักลงไป เรามาคนกันเลยนะคะ เราจะใช้ถุงมือแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าเราต้องเอาต้นหอมของเราเนี่ยเข้าไปคลุกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ถุงมือ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาต้นหอมเรามาเลยดีกว่า นี่นะคะ ต้นหอมของเรานะคะ ที่ตัดรากเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการล้างเรียบร้อย นี่นะ แล้วก็ทาให้ทั่วๆเลยนะคะ ต้นหอม เราก็คลุกประมาณนี้นะคะ ให้เขาแบบ ถึงตัวต้นหอมเนาะ นี้ อ่ะ ก็ จับๆนะคะ หลังจากนั้นก็เอาใส่ ภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมดเลยเนาะ ให้มันทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ต้นสุดท้าย เอ่อ เซตสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็รีดออกมาให้หมด น้ำที่ทำก็หมดพอดีอ่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเรานะคะจะทำการมาชิมกันนะคะ อันนี้จริงๆเราก็กินได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้อร่อยก็พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิมกันพรุ่งนี้นะคะ เก็บไว้หนึ่งคืนและก็ไม่ต้องเข้าตู้เย็นเนาะ โอเค ปิดฝาเลย นี่นะคะเราก็วางไว้แบบนี้เลยนะคะ แบบไม่ต้องแช่ตู้เย็นแล้วก็ชิมกันพรุ่งนี้ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปหนึ่งวันแล้วนะคะ ที่เราทำกิมจิต้นหอมของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน นี่นะคะก็คือกิมจิต้นหอมของเรา ส่วนที่อยู่ข้างๆนี้นะคะ ก็เป็นกิมจิผักกาดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นหัวไชเท้าดองนะคะ ที่เราทำเอาไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ วันนี้นะ เราเริ่มจากชิมอันนี้กันก่อนเลยนะคะ ค่ะ เราก็คีบขึ้นมานะคะ เรานะจะหั่นนะคะ เพราะว่าจะได้กินง่ายๆเนาะ แบบ หั่นนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองชิมกิมจิต้นหอมที่เราทำเอาไว้นะคะ อืม มันกรอบๆนะ อืม มันก็จะมีความแบบต้นหอมอะ แบบยังไงอะ เผ็ดๆนิดนึงของต้นหอมนะคะ มันก็อร่อยดีนะ กรอบๆนะคะทุกคน กิมจิต้นหอมนะคะ ก็แบบว่าถ้าเอามากินกับเนื้อย่างอะไรอย่างนี้ก็น่าจะอร่อยนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากกินกิมจิต้นหอมนะคะ ก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา ต่อไปต่อไปเป็นเอ่อ กิมจิผักกาดขาว
อันนี้ทำวันเดียวกันกับต้นหอมเลยใช่ไหมคะพี่ใบเตย
ใช่แล้ว นะ เราจะมาหั่นกัน อืม เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวชิมชิม นี่นะคะ เราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ กิมจิผักกาดขาวนะคะ อืม กรอบมาก
แต่มันเพิ่งวันเดียวแม่ว่าน่าจะยังไม่เปรี้ยวเปรี้ยวไหมคะ
อืม ยังไม่เปรี้ยว
อือหือ รสชาติเป็นไงคะพี่เตย
ว่าผักอะไร มันก็ กลมกล่อมอะค่ะ แต่ว่ามันยังขาดเปรี้ยวอยู่
ใช่ก็ต้องสักสองวันเนาะ
อือฮึ
อือหือต่อ
ตอนนั้นเราก็ไว้สองวัน
ใช่พอสองวันก็จะเริ่มเปรี้ยว
แต่ว่าอร่อยอร่อย กรอบมาก ต่อไปนะคะ ก็คือหัวไชเท้าดองนะคะ อันนี้เนี่ยเราทำมาหลายวันแล้วเนาะ ก็ นี่เลยนะคะ เป็นเราหั่นเป็นเส้นๆ เพราะว่า แบบเวลาเราทำคิมบับใช่ไหมคะ เราจะได้เอาวางเป็นเส้นๆได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ได้เอามาทำคิมบับแต่เอามากินเฉยๆแบบกินกับไก่ทอดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถหั่นเป็นลูกเต๋าได้เลยเนาะ อันนี้เราก็ เดี๋ยวหยิบออกมาสักอันหนึ่งนะคะ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชิมเลยนะ อืม กรอบมาก ตัวนี้นะคะเขาจะมีความ รสแบบเปรี้ยวๆ แล้วก็หวานๆนิดนึงนะคะ อืม กรอบอะคือหัวไชเท้าดองมันจะกรอบมากเลยค่ะทุกคน อืม ค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยาก ทำกิมจินะคะ ก็สามารถทำได้เลยเนาะ คือมันสะดวกนะคะ ก็คือแบบเราทำเองใช่ไหมคะ แล้วก็ได้เยอะ แล้วก็รสชาติตามใจเราเลยนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยนะคะ แล้วก็ปลอดโควิดอะไรแบบนี้นะคะ อยู่บ้านแล้วก็แบบกินได้แบบนี้นะคะ เอามาทำแกงกิมจิอะไรแบบนี้ได้เลยเนาะ อันนี้ก็ทำคิมบับได้ อันนี้ก็มากินกับเนื้อย่างอะไรอย่างงี้ได้เลยนะคะ ทุกคน ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย